สนับสนุนความหลอนโดย Print to Digital ศูนย์บริการล้างอัดรูปโดยช่างมืออาชีพ คุณกำลังรับฟัง Ghost Story Time คืนปล่อยผี คุณเต๋าสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดึกสักหน่อยขออภัยนะคุณเต๋านะ
ไม่เป็นไรครับพี่ <laughs> รอได้
เออกลัวจะจอดับไปก่อนนะ <laughs> มา เข้าเรื่องกัน นอนวัดร้าง เรื่องราวเป็นยังไงคุณเต๋าเชิญครับผม
ครับพี่เนี่ยเมื่อประมาณ2-3 ปีที่แล้วผมได้มีโอกาสไปส่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ วัดแห่งหนึ่งครับผมก็อยู่แถวภาคกลางนั่นแหละครับ
อืม
ก็ไปด้วยกันทั้งหมด4 คนครับมีโยมสองพระสองครับ มีผมกับคนสนิทกันก็คือไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดแล้วก็ไปทำบุญทำทานก็ไปด้วยกันแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกสองรูป
ครับ
ก็หลังจาก ฉันเช้าเสร็จครับผมก็พากันเดินทาง ไปถึงวัดก็มืดพอดีครับ
อืม
แล้วทีเนี้ยพอส่งพระเสร็จปุ๊บผมก็คุยกันว่าเออเดี๋ยวเราไปเปิดห้องนอนดีกว่าพรุ่งนี้เช้าเราค่อยกลับ เพราะว่าผมขับรถต่อไม่ไหวเพราะผมขับรถแค่คนเดียว
อืม
ระยะทางก็เกือบ800 กิโลครับผมวันนั้น
โอ้โห
แล้วทีเนี้ยหลวงพ่อได้ยินท่านเลยบอกว่าเออจะไป เช่าห้องอะไรให้มันเสียตังค์ เนี่ยนอนอยู่วัดนี่แหละ
อืม
นอนอยู่วัดก่อนหากุฏิอะไรนอนเพราะว่ามันก็พอมีกุฏิว่างอยู่แกบอก แต่วัดนั้นอ่ะจะเป็นวัดร้างนะครับวัดเก่า
ฮะ
แต่หลวงพ่อท่านต้องการไปบูรณะเพราะว่า แถบนั้นไม่ค่อยมีวัดครับผมมัน
อืม
อยู่กลางป่ากลางเขาด้วย
ครับ
ก็จะเปิดโอกาสให้คนได้ทำบุญกันอย่างเงี้ยครับได้ใส่บาตรตอนเช้าท่านก็จะไปจำวัดอยู่ที่นู่นอย่างนี้
อืม
ท่านก็เลยให้ไปส่ง
ครับ
พวกผมก็ตกลงกันก็โอเคเดี๋ยวนอนวัดกับหลวงพ่อก็ได้ ก็พากันไปเลือกดูกุฏิครับมันจะเป็นกุฏิไม้เก่าครับผมที่อยู่ห่างกันประมาณ50 เมตรครับแต่ว่าอยู่ห่างจากโซนที่พระนอนจริงๆก็คือประมาณ100 เมตรถึง150 เมตรครับ
ไกลมากนะคุณเต๋า50 เมตร100 เมตรเนี่ยความห่างอ่ะ
ไกลครับวัดป่านี่จะเป็นกุฏิที่อยู่ห่างกันมากครับผม
อืม อืม
จะไม่ใช่แบบกุฏิเป็นบ้านเป็นอะไรนะครับเป็นกุฏิไม้เล็กๆเลย
อืม
พวกผมก็ไปเลือกดูเลยเจอสองกุฏิที่ยังพอนอนได้ ก็พากันทำความสะอาดลักษณะกุฏิครับผมจะเป็นกุฏิเล็กๆแค่พอนอนได้บันไดสามขั้นครับผม
ครับ
บันไดขึ้นสามขั้นยกสูงหน่อยหนึ่งครับเป็นคล้ายๆศาลาข้างทางครับแต่ว่าจะเล็กกว่านั้นอยู่
อืม อืม
อันนั้นจะเป็นของวัดป่า
ครับ
ก็พากันเลือกกุฏิได้ก็ไปทำธุระส่วนตัวครับผมห้องน้ำมันไม่มี ก็พากันไปนั่นแหละเข้าป่าเลย
ขุดขุดเลย
ทางใครทางมันเลย
อืมอืม
ก็เสร็จกิจอะไรเรียบร้อยก็แยกย้ายกันครับผมก็ขึ้นกุฏิของผม นะคนที่ไปด้วยก็ขึ้นกุฏิของแกไป ผมก็ขึ้นเสร็จปุ๊บก็สวดมนต์ไหว้พระนอนธรรมดาครับ พอกำลังจะหลับครับก็มีเสียงมาเคาะประตู ปอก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  ผมก็เลยเอาหัวไปชิดกับประตูไปเนี่ยกับประตูไว้ก็ถามใคร
อืม
แกก็บอกว่าน้าเองน้าเองเปิดประตูหน่อย ผมก็เลย เปิดให้พอเปิดเข้ามาปุ๊บก็เลยถามแกว่าทำไมไม่นอน โอ้นอนไม่หลับว่ะแกบอก ผมก็เลยถามเป็นอะไร เสียงกระดิ่งวัวกระดิ่งควายกระพวนช้างเต็มเลยแกบอก
อืม
เสียงกิ้งดิ้งกิ้งดิ้งอย่างเงี้ยพี่อยู่เต็มเลยแกบอกเงี้ย
เออ
ผมก็โอ้ยนะคิดมากนะนั่งรถมาเหนื่อย ไปไปกลับไปพักผ่อน ก็บอกแกอย่างนี้แกก็ไม่อยากกลับไปครับ
ครับ
แกบอกว่าแกได้ยินจริงแกบอก ผมก็เลยบอกแกงั้นกลับไปนอนก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากัน แกก็กลับไปครับ พอแกกลับไปได้สักพักครับผมมันก็จะเริ่มดึกแล้วครับ พอจะเริ่มดึกปุ๊บผมก็เปิดหน้าต่างไว้มันไม่มีพัดลมไม่มีไฟฟ้า
อืมมันร้อนอ่ะอืม
ใช่ครับเปิดหน้าต่างไว้แล้วเสียงจักจั่นเลไลครับผม ร้องกันละงุ้มเลย พอร้องกันละงุ้มปุ๊บอย่างเงี้ยผมก็ว่ะ อากาศมันวิววิวอ่ะคิดในใจคนเดียวตอนนั้นคืออากาศมันวิววิว ก็คิดว่าโอ้ย ไม่มีอะไรแน่นอนก็พยายามจะนอนให้หลับครับผม พอกำลังจะหลับได้นิดนึงเท่านั้นแหละเสียงเดินรอบกุฏิผมเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไร
อืม
แต่ไม่มีเสียงพวกกระดิ่งพวกอะไรนะครับแต่เป็นเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก็เหมือนเสียง วัวครับ
ฮะ
มัน เหมือนมันเสียงวัวหายใจดังฟึดฟึดนะครับ
เออเออเข้าใจ
ผมก็เลยลองแย้มประตูออกมาดูครับผมพอออกมาดูปุ๊บไม่เห็นมี ก็เลยเดินไปหาน้าแก พอเดินไปปุ๊บก็เคาะประตูน้าเปิดประตูก่อนนอนหรือยังเปิดเข้ามาเลยแกบอก ผมก็เปิดประตูเข้าไปหาแกแกก็นั่งอยู่แกไม่นอน
อืม
ผมก็ถามว่าทำไมไม่นอน โอ้ นอนไม่ได้นอนไม่ได้นอนไม่หลับแกบอก ผมก็เลยเดินเข้าไปหาแกนะผมได้ยินเสียงเหมือนน้าได้ยินเลย เสียงเหมือนวัวเหมือนอะไรนี่แหละแต่ไม่มีเสียงกระดิ่งนะ แต่เดินรอบกุฏิผมเลยไม่ต้องบอกหรอกกูเห็นแล้วแกบอก
อืม อืม
ผมเลยถามเห็นอะไร เห็นผู้ชายนั่งเกวียนมากับวัวสองตัวซ้ายขวา
อืม
เขานั่งอยู่บนเกวียนอ่ะแล้วเดินรอบรอบกุฏิที่ผมนอนนะครับผม วัวตาแดงฉ่ำเลยแกบอก
อืม
ผมก็เลยถามแกนะกลับไหม แกว่ากลับไม่ได้ เพราะมันมืดแล้วมันดึกแล้วแถวนี้มีแต่ป่าแต่เขามันอันตรายด้วย
อืม
ก็เลยเอางี้คืนนี้นอนด้วยกัน ก็นอนกับแกครับผม พอคืนนั้นนอนอยู่กับแกก็นอนไม่ค่อยหลับหรอกครับ
ครับ
พอตี 5มาปุ๊บก็พากัน ไปล้างหน้าล้างตาทำนู่นทำนี่ให้เสร็จก็ไปรับบาตรครับผม พอไปรับบาตรตอนเช้าก็เดินเดินรับบาตรอยู่กับหลวงพ่อ แกก็เดินอยู่ข้างหน้าพวกผมสองคนตรงนั้นก็คุยกันไปด้วยครับ
อืม อืม
ยุ่งยิ้มยุ่งยิ้มยิ้มไปหลวงพ่อก็เลยหันหน้ามา มาบิณฑบาตนะไม่ได้มาเดินตลาดนะพากันสำรวมหน่อยแกบอกมีอะไรไปคุยกันที่วัด
อืม ครับ เออ
พวกผมก็เงียบครับ พอบิณฑบาตเสร็จปุ๊บแกฉันเช้าเสร็จแกก็เลยเรียกเข้าไปหาแกว่ามีอะไรเห็นคุยกัน ตอนในบิณฑบาต มีอะไรพากันว่ามาแกบอก ผมก็เลยอธิบายให้แกฟังว่าคืนนั้นน่ะผม ได้ยินอย่างนี้นะ เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ก็ไล่ให้แกฟังหมดเลยครับ แกก็เลยว่า พากันคิดอะไรมากแกบอก ไปคิดมากทำไมมันไม่มีอะไรหรอกมันเขตวัดบริเวณวัด
อืม
พวกเราอ่ะพากันคิดไปเองจิตปรุงแต่งไปเอง แต่พวกผมก็ยืนยันคำเดิมครับว่าได้ยินจริงๆนะแกก็บอกว่าเห็นจริง
อืม
งั้นก็บอกแกเลยว่าวันนั้นงั้นผมขอกราบลานะครับหลวงพ่อเดี๋ยวผมจะกลับแล้วเพราะว่า น่าจะ ไม่ได้นอนหรอกน่าจะนอนไม่ได้ก็เลยบอกแกว่าอย่าเพิ่งกลับนอนอีกสักคืนก่อนแกบอก พอแกพูดมาว่านอนอยู่อีกสักคืนก่อนก็ นอนก็นอนวะ
อื้อฮือ
ตัดสินใจกับ น้าได้ไปกันว่านอน
อืม
แล้วหลังจากที่ไปพบหลวงพ่อเสร็จผมก็พากันเดินไปดูกุฏิครับผม
ครับ
ข้างบนเป็นป่านะครับ แต่ว่ามันเตียนมากมันเหมือนหญ้าไม่ขึ้นเหมือนเป็นทางเดินอาจจะคิดว่าเป็นทางจงกรมของพระเก่าก็ได้
เป็นทางเดินสักที่หนึ่งเออๆ ครับ
แล้วทีเนี้ยมันแต่ว่ามันทางมันใหญ่มาก ก็พากันเดินดูว่าโอ้มันแปลกๆว่ะนะมันแปลกๆคุยกันทั้งวันเหมือน ก็พอตกตอนค่ำมาครับก็แยกย้ายกันไปนอนเหมือนเดิม ผมวันนั้นผมไม่ได้ท้าเขานะแต่ผม แค่พูดเฉยๆว่า ถ้ามันมาก็ให้มันมาเถอะคืนนี้
อืมอืม
ถ้าจะมาจริงก็หลอกกูหนักๆไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ให้มันเตลิดไปเลยอย่างเงี้ยครับ ตามธรรมชาติเราไม่ได้เป็นคนกลัวผี
ครับ
แต่ว่าเราก็เอาความกลัวข่มใจตัวเองก่อน ให้มันข่มไว้ให้มันอยู่อย่างเงี้ยครับผมกลัวผมเตลิด
อืม อืม ครับ
พอตอน ดึกมาหมาเริ่มเห่าแล้วครับเนี่ยหมาเห่าลมก็พัดแบบ วิววิวเย็นๆเลยครับผม ก็เปิดหน้าต่างไว้ตามธรรมชาติครับเพราะว่าอากาศมันจะร้อนตอนกลางคืนถ้าอยู่กลางป่าคนจะรู้เลยว่าอากาศมันร้อนถ้าตอนกลางวันมันจะเย็น
อืม
ก็เปิดหน้าต่างรับลมครับ นอนไปได้ กำลังหลับแล้วครับผม เสียงเคาะประตูอีกครับปอกปอกปอก ผมก็เลยคิดว่าน้าที่ไปกับผมอ่ะมาเคาะประตูผม
อืม
ก็เปิดอย่างเร็วเลยครับเปิดปุ๊บตะโกนใส่เลยครับว่าไงหัวหน้า มันไม่ใช่ภาพนั้นครับพี่เนตรมันเป็นผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่งยืนอยู่หน้าบันไดแล้วชี้หน้าผม
ฮะยังไง เฮ้ย
ผู้หญิงนุ่งผ้าถุงครับเสื้อขาวผู้ชายนุ่งผ้าขาวม้าไม่ใส่เสื้อื
อ
แขนซ้ายจะจับเหมือนแส้หวายมือขวาชี้หน้าผมท่านมาทำอะไรมานอนทับที่ผมเหรอเขาบอก
ม เฮ้ย
พอเห็นภาพนั้นปุ๊บผมปิดประตูได้กระโดดลงหน้าต่างครับพี่เนตรลืมคำว่ากลัวไปเลยตอนนั้น
ครับ โอ้โอ้
กระโดดลงหน้าต่างเลยวิ่งครับผม วิ่งไปหาน้าอยู่อีกกุฏิหนึ่ง พอผมเข้าไปกุฏิของน้าปุ๊บ ผมเปิดประตูแกเลยแบบไม่บอกไม่กล่าวเลยครับเปิดประตูแกก็สะดุ้งเลย ฮะมันเอาผมแล้วอ่ะ มายืนชี้หน้าผมอยู่บันไดเลยผมบอกเนี่ยแกก็ค่อยๆเปิดประตูกุฏิแกดูว่ามองทะลุกันครับถึงจะมืดแต่ก็มองทะลุกัน
อืม ครับ
มองไปก็ยังพอเห็นกุฏิพอเปิดไปปุ๊บไม่เจอครับ
อืมอืม
เอาแล้วนะเราทำไงดีทีเนี้ย แกว่าเอางี้แล้วกันเราหลบนอนที่ศาลาดีกว่ามันใกล้กุฏิหลวงพ่อ เพราะกุฏิหลวงพ่อจะอยู่กับห่างกับจากศาลาประมาณ 20-30 เมตรเอง แต่ว่ามันเป็นศาลาเก่านะครับ ก็พากันไปถึงศาลาก็หาเทียนหาอะไรที่อยู่แถวนั้นครับที่เขาเอาไปถวายไว้ที่ไม่ได้ใช้พวกเทียนพรรษา
อืม อืม
ก็เอามาจุดไฟครับผมจุดแล้วก็เอาตั้งไว้ตามจุดนั้นจุดนี้ให้มันสว่างให้มากที่สุด ก็พากันตั้งเทียนทำอะไรเสร็จปุ๊บก็ล้มตัวนอนเพราะว่าคนมันเหนื่อยพี่
ครับ
คือจังหวะนั้นจะหนีก็หนีไม่ได้จะไปไหนก็ไปไม่ได้ก็
อืมเข้าใจเออ
นอนข้างกุฏิหลวงพ่อแหละสบายใจสุด พอล้มตัวลงนอนลืมตาขึ้นบนเพดานครับมันมีลูกไฟลูกเท่าลูกบอลเล็กๆอะครับผม ลูกไฟสีขาว ตอนนั้นเหมือนผมกึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับพี่เนี่ยก็คิดว่าหลวงพ่อเปิดไฟให้นี่หว่า
เออเออ
ดีดีดีอย่างเงี้ยคิดอย่างเงี้ยกับน้าแกก็นอนตะแคงแกไม่เห็นด้วย
เออ
ผมก็เลยสะกิดแกนะหลวงพ่อเปิดไฟให้แล้ว พอสะกิดแกเสร็จปุ๊บนึกได้ไม่เกิน5 วิครับ สะดุ้งเลยครับผมเพราะว่า วัดนี้ไม่มีไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ก็ไม่มี
เอ้ย เออเออ
แล้วลูกไฟลูกนี้มาจากไหน
ครับ
มันก็ลอยออกจากศาลาไปครับ ผมกับน้าได้แต่นั่งมองกันครับผม
อื้อฮือ
ก็เลยโอ้ตายห่าแล้วอย่างเงี้ย
อืม
แกเลยว่านี่แหละเขาเรียกว่าผีหลอก
ครับ
แกกลัวแกเริ่มหน้าซีดตอนนั้น ก็พากันนั่งนั่งเลยครับทีนี้ไม่นอน แล้วก็ได้ยินเสียงแห้มออกมาจากกุฏิหลวงพ่อตอนนั้นก็ประมาณตี
อื้อฮือ
3กว่า
อืมๆ
เพราะพระวัดป่าจะตื่นตี 3ไม่เกินตี 3:30แกก็กวาดใบไม้แชดแชดแชดออกมาพวกผมก็พากันจ้องอยู่ว่าจะใช่หลวงพ่อไหม
ครับ
ก็ใช่แกจริงๆแกก็ตะโกนมาเลย
อื้อฮือ
พากันจุดฟืนจุดไฟอะไรขนาดนั้นไม่กลัวมันไหม้ศาลากันหรือไงแกบอก
ครับ เออ
โอ้พอได้ยินเสียงหลวงพ่อมัน
ใจ
ความสบายใจมันขึ้นมาทันที
เสียงสวรรค์น่ะเออ
จากขนลุกขนพองนี่โอ้โหเหมือนมีคนเอาน้ำมาสาดให้มันสดชื่นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็โอ้ หลวงพ่อครับพอดีเมื่อคืนโดนผีหลอกก็เลย แกบอกว่า มันไม่มีหรอกแกก็บอกอย่างนี้แกบอกแต่ว่าไม่มี พวกผมก็ยืนยันเห็นจริง
อืมอืม
เห็นทั้งลูกไฟเห็นทั้งตัวคนเห็นจริง 100% ยังไงก็เห็นแกว่า บางสิ่งบางอย่างถึงเห็นทำเป็นไม่เห็นก็ได้แกบอก
อืม
ใครมันจะทำได้เราไม่ใช่พระ
อืมอืม
ใช่อยู่เวลาพระท่านเจออะไรท่านไม่ค่อยพูดถ้าเราไม่ถามไม่ซักไซ้ดีๆท่านก็ ไม่บอกเลย
ครับ
แก ไปไปไปพากันไปทำกิจวัดไป ไปทำวัดเลยให้มันเสร็จ จะได้ไปบิณฑบาตกันแกบอก พวกผมก็พากันไปกวาดใบไม้กวาดอะไรช่วยแกเช็ดถูศาลาจนสว่างครับ
อืม อืม
พอสว่างก็ไปบิณฑบาตทีเนี้ย พอจังหวะไปบิณฑบาตตอนเช้าพวกผมก็เดินตามหลังเหมือนเดิมแต่ พวกพ่อออกแม่ออกที่เขามาใส่บาตรกันเป็นคนเฒ่าคนแก่แถวนั้น
อา ครับ
เขายืนคุยกันว่าเมื่อคืนเห็นแสงอะไรไม่รู้ลอยอยู่วัดเขาบอก ผมก็ได้ยินปุ๊บผมสะกิดเลยครับ ผมเลยว่าน้าเดินตามหลวงพ่อก่อนเดี๋ยวผมขอทำธุระแป๊บนึง ผมก็เดินไปถามแม่ แม่เห็นอะไรนะเมื่อคืนเขาว่าเขาก็เห็นไอ้แสงลูกไฟกลมเขาไม่เคยเห็น ผมก็เลยถามไปถามมาครับ เพื่อนก็เลยบอกว่า วัดตรงเนี้ยเมื่อก่อนไม่ใช่วัดจะเป็นหมู่บ้านเก่า
อืม
แล้วทีเนี้ยเวลามีคนตายมีคนอะไรเขาก็จะไป ฝังไว้ท้ายหมู่บ้านเมื่อก่อนเขาไม่นิยมเผาเขาจะฝัง
ครับ อ๋อ
กุฏิพระแทบทุกกุฏใช้ไม้เก่าจากบ้านเขาบ้านเก่าที่อยู่ตรงนั้นนะครับเอามาทำ
โอ้โฮ เออ เจอ
เสาแต่ละต้นทุกต้นไม่ได้ออกจากข้างนอกครับผมก็คือเสาทุกต้นคือจากบ้านเก่าที่เขาอยู่
ต้นตอเลยนะ เออ
ก็คือเอามาทำเป็นกุฏิพระเอามาทำเป็นกุฏิรับรอง
ครับ
มีพระแบบว่าธุดงค์ผ่านมาเขาเข้าไปพักได้อยู่ได้เต็มที่ไม่เกิน7 วันหรือว่า6 วันครับ
เพราะว่า
เตลิดบางรูปทิ้งบาตรทิ้งกฎ
โอ้โฮ
ก็คือไม่มีพระรูปไหนอยู่ได้ ผมก็ว่าโอ้ ผมมีอะไรจะคุยกับคุณแม่เยอะอยู่เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับเดี๋ยวผม
อืมอืม ครับ
ไปรับบาตรหลวงพ่อก่อนเลยบอก ผมก็ไปรับบาตรกับแก พอรับบาตรเสร็จปุ๊บฉันเช้าเสร็จผมก็ เดินเข้าไปหาเลยครับ หลวงพ่อครับ วันนี้ผมจะกราบลานะ เอาจะกลับจริงเหรอท่านก็บอกว่ากลับครับผม เพราะว่ามาหลายวันแล้วเดี๋ยว
อืม
มันมีงานมีอะไรที่บ้านต้องทำครับ
ครับ
แกก็เลยว่าก่อนจะกลับ ไปบอกเขาก่อนเนาะ
อืม
ไปทำอะไรกันไว้วันแรก
เออเออ
แกก็พูดอย่างนี้เลยนะ
เออเออ
แสดงว่าแกรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันมีแต่ไม่บอกเราเฉย
โอ้ยพระท่านรู้อยู่แล้วเออ กลัวเราจะกลัวไงถ้าพูดอ่ะ
ๆใช่ครับ เองอ่ะไปเยี่ยวใส่หลุมศพเขา
อือหือ
ไอ้เนี่ยตัวดี เดินเหยียบหน้าเหยียบตาเขาเลย
โอ้ย
ผมก็เลยโอ้โหที่ไหนได้คือมันไม่มีไฟมันใช้แค่ไฟฉายโทรศัพท์
อื้อหือ
คลื่นสัญญาณก็ไม่มีพวกผมก็เอาไฟฉายโทรศัพท์ส่องนำทางไปเพื่อไปทำธุระส่วนตัว
ครับ อืมอืมอืม
แล้วทีเนี้ยแกก็ชี้มาทางผมว่าผมอ่ะไปเยี่ยวอ่ะใส่หลุมศพเขาเลย
อื้อหือ
อีกคนหนึ่งที่ไปกับผมอ่ะเดินเหยียบหลุมศพเขามาเลยก็คือ เหยียบหน้าเหยียบตาเขาหลวงพ่อบอกอย่างนี้
โอ้ใครจะไปเห็นน่ะ
ใช่ครับแล้วทีเนี้ย
ครับ
ผมก็เลยพากันไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนทำขันห้าจะไปขอขมาเขา
อืม
หลวงพ่อบอกว่าไปบอกไปกล่าวเขาก่อนแล้วค่อยกลับ ก่อนที่พวกผมจะเข้าไปทำธุระแถวนั้น ผมบอกกล่าวหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่บอก
อืม
แต่ไม่คิดว่ามันจะไปโดนที่เขาอยู่เลย
อืม
คิดว่าจะอยู่แค่บริเวณนั้นไม่ใช่บริเวณที่ผมเหยียบอยู่ตรงนั้นอ่ะก็คือตรงฝั่งเขาเลยครับคือเราไม่รู้แต่แรกถ้าเรารู้เราไม่ทำ
เออเออ เข้าใจ
ก็พากันทำขันห้าครับผมไปขอขมาเขาพอขอขมาเสร็จสับปุ๊บก็กลับมากราบลาหลวงพ่อ
อืม ครับ
หลวงพ่อว่าพากันเดินทางดีๆเดินทางปลอดภัยเขาคุ้มครองอยู่หรอก
อืม
ถ้าหลวงพ่อบอกว่าเขาคุ้มครองก็คือแสดงว่าเขาโอเคแล้วเขาให้อภัยแล้ว
อืม อืม
ถ้าวันนั้นหลวงพ่อไม่บอกว่าให้ไปบอกไปกล่าวเขาก่อนกลับนี่พวกผมก็ไม่รู้ครับพี่
เรียบร้อย เออ
เผลอๆตามกลับมาที่อุดรด้วยซ้ำ
ถูกต้องเออเออ
เผลอๆนี่เอาพวกผมลงข้างทางด้วยซ้ำผมว่า
อืม
พอกราบลาแกปุ๊บแกก็ยิ้มให้แกว่าพากันเดินทางปลอดภัยเด้อแกก็บอกแค่นี้ครับผม
ครับ
พอพวกผมกลับมาบ้าน มันก็ไม่มีอะไรครับก็ พยายามโทรหาหลวงพ่ออยู่แต่โทรไม่ได้ก็โทรหาคนในหมู่บ้านเราถามมาว่าหลวงพ่อเป็นไงบ้างเขาเข้าไปเยี่ยมไปอะไรเขาเข้าไปทำอะไรไปจังหันเช้าอย่างเงี้ย
อืม
ไปทำกิจวัตรช่วยหลวงพ่ออย่างงี้เพื่อนก็บอกว่าหลวงพ่อก็อยู่ปกตินะ
อืม
อยู่ได้
อืม
เรื่องก็มีประมาณนี้พี่เนตรเรื่องไม่ยาวครับ
อื้อหือ หลวงพ่อเนี่ยนะกราบเลยนะหลวงพ่อนะ โอ้โห ตรงนั้นเขาฝังศพไว้เต็มเลยถูกไหม
ใช่ครับ
โอ้ยโอ้โห ใครจะไปรู้ล่ะเราก็เข้าไปทางหลังแล้วก็ไม่รู้ประวัติที่มาที่ไปนะอันนี้เข้าใจได้นะ เออห้องน้ำก็ไม่มีไฟก็ไม่มีน้ำใช้ก็ไม่มีเอาตรง นะครับนี่คือวัดป่าแท้ๆเขาเป็นอย่างนี้กันนะ
ใช่ครับผม
ครับเขาต้องแบบปลีกวิเวกสมถะจริงๆนะครับเออกุฏิเนี่ยก็ต้องเป็นแบบโบราณเก่าๆไม่ต้องไปหรูหราอะไรต้องไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แล้วสุดท้ายคุณเต๋าถามนิดพระสงฆ์รูปนี้ท่านยังอยู่ที่นั่นไหมฮะ
อยู่ครับอยู่ทั้งสองรูปครับผมตอนนี้บูรณะวัดได้ดีแล้วครับมีโซลาร์เซลล์
อ๋อเหรอ โอ้โห
ทุกวันนี้มีญาติโยมเขาไปติดโซลาร์เซลล์ให้แล้วก็เจาะน้ำให้ครับผมแล้วก็
สาธุเลยอนุโมทนาสาธุ
ทำกุฏิใหม่ให้แต่ว่าเป็นแบบวัดป่าเหมือนเดิมครับท่านไปบูรณะแล้วท่านอยู่ที่นั่น
ครับ อืม
เพราะว่ายุงที่นั่นเยอะเพื่อนก็เลยไปติด
มุ้งลวด
อะไรนะกบมุ้งลวดให้ครับผม
มุ้งลวด เออโอ้โหไม่งั้นหลวงพ่อแย่ กำลังนั่งสมาธิอยู่โอ้โหยุงเต็มอย่างเงี้ยไม่ไหวนะ
ใช่ครับ
เราจะป่วยเปล่า
พระวัดป่าจริงพระวัดป่าจริงๆอะตอนกลางคืนไม่ได้นอนนะครับ
ๆอืมท่านภาวนา
ใช่ครับไม่ภาวนาก็จงกรมทั้งคืนครับผม
ครับ อืม
ท่านจะปลีกเวลาไปพักผ่อนเต็มที่ไม่เกิน2-3 ชั่วโมงช่วงบ่ายครับแล้วก็บ่าย
ครับ อืม
3ก็ออกมาทำกิจวัด
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โหสุดยอด นี่แหละครับถ้า ไม่นับที่ว่าเราไปเจอผีเจออะไรนะ ก็ไม่มีอะไรนะพูดถึงนะ เออแล้วถามอีกนิดนึงเนี่ยเสียง
ใช่ครับ
ควายเสียงอะไรที่เราได้ยินน่ะได้ถามเขาไหมว่าอันนี้เสียงอะไรอะมาจากไหน
ก็เสียงคนที่เขาอยู่หมู่บ้านนั้นมาก่อนนะครับผมที่เขาตายน่ะ
อื ม
กุฏิที่ผมนอนอยู่ก็เป็นที่เก่าของบ้านเขาครับผมเสาที่ทำกุฏิก็เสาบ้านเขานั่นแหละเขาก็เลยมาชี้หน้าว่าท่านมาทำอะไร
อ๋อ ครับ อืม
มานอนทับที่ผมเหรออย่างเงี้ย
เออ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 เจ้าของเจ้าของ
เจ้าของที่ครับ
เออนะครับ <laughs> โอ้โหคุณเต๋า ไม่กลัวก็ต้องกลัวนะงานเนี้ยเอ้ยเห็นจะจะขนาดเนี้ยนะครับเออนะฮะ
กระโดดหน้าต่างได้ครับผม
นี่แหละครับคือเรื่องราวทั้งหมดที่เรียกว่านอนวัดร้างนะปัจจุบันนี้ก็ไม่ร้างแล้วนะครับด้วยมี ผู้มีบารมีนะครับมาเยือนทำให้วัดแห่งนี้ก็นะครับ ถูกบูรณะนะครับแล้วก็มีโซลาร์เซลล์มีอะไรนะครับถ้าใครอยากรู้ก็ไปถามคุณเต๋านะว่าวัดที่ไหนผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าใครอยากจะไปแต่ถ้า
มาถามได้ครับวัดนี้
เออ ครับแต่วัดจริงๆวัดป่าท่านก็ไม่ค่อยรับเท่าไหร่นักนะเนาะคนน่ะไปเยอะไปอะไรนะครับอืม
ไม่ครับผมวัดป่าท่านไม่ค่อยอะไรหรอกครับเหมือนพวกของที่เราถวายอย่างเงี้ย
อืม เข้าง่าย
เรา เราถวายของให้อย่างเงี้ยท่านก็ไม่ค่อยเอาอะไรเลยเที่ยงมาก็สละทิ้งหมดครับผมก็เอาให้ญาติโยมกลับไปบ้านหมด
อืม ครับ อืมแล้วฉันมื้อเดียวด้วย
ถ้าเอาไว้นานได้ก็จะมีแค่กาแฟอยู่ได้7 วันน้ำตาลทรายได้7
เออเออ
วันน้ำผึ้งอยู่ได้7
ครับ
วันอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
นอกนั้นก็คือสละทิ้งหมด
บอกได้ไหมคุณเต๋าวัดไหนอะไรไงเผื่อเพื่อนเพื่อนอยู่ใกล้ๆไปกราบ
เดี๋ยวบอกพี่เนตรในแชทดีกว่าพี่
<laughs> โอเคโอเค
เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านไม่ค่อยนี่ไม่เปิดตัวแต่ว่าผมรับประกันเลยว่าของจริง
เออเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเวลาที่ของแท้ๆเนี่ยเขาไม่ค่อยจะแบบโปรโมทเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนน่ะอาจจะมองสองมุมไง อีกมุมหนึ่งก็จะมองว่าโปรโมทวัดเนี่ยมาเล่าเนี่ย
ใช่ครับ
นะอีกมุมหนึ่งก็จะมองอีกแบบหนึ่งว่าเอ้ยของแท้เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยบอกกันหรอกเพราะว่ามีหลายๆเรื่องที่ส่งเรื่องมาหาผมเนี่ยหลวงพ่อท่านก็จะพูดแบบนี้
ใช่ครับ
เหมือนกันบอกว่าไม่ต้องบอกหรอกโยม
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวเขาจะหาว่าอาตมาอวดอุตรินะ
คือขนาด บางรูปนี่ไม่ให้ถ่ายรูปเลยนะครับ
อืมนี่นี่นี่
ไม่ให้ถ่ายรูปแล้วก็ไม่ให้บอกกล่าวใครด้วย
ครับ อืม
แต่ถ้าใครอยากทำบุญจริงผมมีวัดอยู่2 วัดอยู่จังหวัดเลย
อืมอืมอืม
มีวัดเวฬุวนารามหลวงปู่สมศรีที่เป็นศิษย์หลวงปู่ชอบอันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง
อ่า ครับ
คือวันนั้นหลวงปู่ชอบกำลังจะเข้านิโรธกรรมครับผม
อืมอืม
แล้วทีเนี้ยหลวงปู่สมศรีท่านรู้ว่าคืนนั้นน่ะหลวงปู่ชอบจะเข้านิโรธ
อืม
วันนั้นจะมีพวก อินพวกพรหมพวกเทวดามาหาหลวงปู่ชอบเนาะ
มารอ เออ
จะมาขอฟังธรรมแต่หลวงปู่สมศรีไปดักไว้ที่หน้ากุฏครับ
ครับ
ไล่ให้ไปกุฏหลวงปู่สมศรีให้หมดวันนั้นหลวงปู่สมศรีก็เข้าไปในกุฏเหมือนกันคนก็เลยเอามาพูดกันว่าหลวงปู่สมศรีอ่ะนั่งสมาธิจนแบบว่าแสงออกตัวไม่ใช่เป็นแสงเทวดา
อืม
อันนี้คือเป็นเรื่องที่เขาบอกมาเลยครับอันนี้ก็คือเรื่องจริงด้วย แล้วก็อยู่วัดเวฬุวนารามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยใครอยู่ใกล้ให้ไปรูปนี้ของแท้ผมบอกไว้เลยแล้วก็อีกรูปนึง
อืม ครับ
อยู่สำนักสงฆ์ ถ้ำผาล้อมอยู่อำเภอวังสะพุงเหมือนกันครับ
อืม
อันนี้หลวงปู่สอน ท่านเป็นหลานแท้ๆหลวงปู่ชอบนามสกุลเดียวกันเลยนามสกุลเดียวกันเลยครับผม
ฮะ อืม อืมอืมอืม ครับ
เป็นหลานแท้ๆหลวงปู่ชอบนะรูปนี้ไม่ธรรมดาแต่ท่านป่วยติดเตียง
อืม อ๋อ
วัดท่านอยู่ สำนักสงฆ์วัดถ้ำผาล้อม
อืมอืม
คือผมอุปถากวัดนี้อยู่ด้วย เพราะว่า นามสกุลแกแก้วสุวรรณ
อืมอ๋อ
นามสกุลเดียวกันเลยกับหลวงปู่ชอบ หลานแท้ๆเลยครับแล้วก็ก่อนหลวงปู่ชอบจะละขันธ์
ครับ อ๋อ
ท่านได้ฝากหลวงปู่สมศรีหลวงปู่จันเรียนแล้วก็ครูบากล้วยไว้ว่าให้ดูท่านสอนให้ดีท่านสอนไม่มีวาสนาทางญาติธรรมอุปถัมภ์ ก็จริงครับ
เออ ครับ
วัดนี้ไม่ค่อยมีใครเข้าไม่ค่อยมีใครรู้จัก
อืม
แต่ว่าของจริงพี่
อืมอืม
ครูบาอาจารย์แบบพระเถระใหญ่ๆเนี่ยเวลาผ่านไปฝั่งนั้นท่านจะเข้าไปกราบเลย
ครับ เออทางภาคอีสานนี่เยอะนะ เยอะนะมีพระครูบาอาจารย์ที่แบบโอ้โหปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเยอะมากมายหลายรูปมาก
เยอะครับ
นะครับเออหลวงตามหาบัวหลวงปู่มั่น หลวงปู่ชานะครับหลายๆรูปเลยนะครับก็
ใช่ครับ
เป็นลูกศิษย์ไล่กันมาก็ลองไปหาดูครับใครที่ชอบแบบนี้นะผมเชื่อว่าไปกราบได้สนิทใจครับไม่ต้องอะไรเบย เพราะท่านเองไม่รับเงินไม่รับปัจจัยไม่รับอะไรทั้งสิ้นนะครับก็เป็นอย่างนั้นนะครับในแนวทางของพระสายป่านะครับประมาณนั้น อ่ะขอบคุณมากคุณเต๋าที่นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังครับก่อนจะวางสายไปอ่ะใครจะติดตามคุณเต๋าได้ติดตามทางไหนเชิญครับผม
อ๋อถ้าใครจะติดตามผมนะครับที่ Facebook ผมนาคน้อยเล่นน้ำนาคคอควายนะครับ
อืม
ถ้าใน Facebook ผมจะลงที่ เป็น เกี่ยวกับงานลงทานงานบุญแล้วก็ถวายของต่างๆผมว่าพี่เนตรน่าจะเห็นอยู่อันนี้
อืม
ถวายของครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยเมื่อวานก็ไปถวายไอ้ขายแก๊สสแตนเลสอย่างเงี้ยพร้อมหัวแก๊สอย่างเงี้ยอยู่จังหวัดหนองบัวลำพูอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ถวายให้เป็นของวัดไปแล้วก็ถ้าจะติดตามเกี่ยวกับเรื่องเผาศพให้ไปที่ TikTok ผม TAO 94 ตัวครับอันนี้จะเข้าไปจะเห็นเลยเกี่ยวกับงานเผาศพพิธีต่างๆหรือว่าใครสงสัยเรื่องพิธีเผาศพเกี่ยวกับงานทำศพเนี้ยทักมาถามได้
อืม
หรือว่าใครมาแถวโซนภาคอีสานอยากไปกราบพระเถระหรือว่าพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจริงอ่ะถ้าไม่รู้จักทักมาถามผมผมอธิบายให้ได้ผมบอกได้ทุกวัด
อ่า เออ ครับ
ถ้าเป็นภาคอีสานนะ
อืม
ก็คือจะให้ไปกราบพระเถระเลยเกิดมาครั้งนึงได้กราบพระอรหันต์ครั้งนึงก็ถือว่า สุดยอดแล้วครับผม
ครับอืมเอา
ก็มีประมาณนี้ครับพี่เนตรแล้วก็
เออ
วันอาทิตย์นี้ใครว่างไปวัดป่าบ้านตาด
ครับ
ไปชิมโรงทานก๋วยเตี๋ยวเรือผมได้เลย
อืม อ้าวรับฝากติดตามคุณเต๋าด้วยนะนาคน้อยเล่นน้ำ นะครับก็นาคใช้คอควายนะครับบางคนเอาไปพิมพ์กอไก่นี่ก็ไปเจออีกนาคหนึ่งก็คนละนาคกัน
ใช่ครับผม
นะครับ
คือบางคนอาจจะสงสัยทำไมผมไม่ตั้งชื่อเฟซดีๆ
เออ
อันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังเหมือนกันพี่เพราะว่า
เออกำลังจะถามว่าเออ
8 ปี 9 ปีที่แล้ว ผมเลี้ยงตัวนาค2 ตัว
อ๋อ
ตัวนาคผมชื่อคุณช้างกับคุณแผน
เออ
แล้วทีเนี้ยผมไปต่างจังหวัดประมาณเดือนหนึ่งพี่ แล้วแม่โทรหา นาคผมตายทั้ง2 ตัวเลย
เรียบร้อยเลยอืม
โดนหมาเขากัดครับตอนนั้นมันยังไม่เป็นสัตว์สงวน
อืม อืม
ยังไม่ขึ้นบัญชีสัตว์สงวนเพราะว่าตอนเช้ามันจะไปเล่นน้ำเสร็จปุ๊บเงี้ยตอนประมาณ
อืม ครับ
10 โมงมันก็กลับมา
อืมอืมอืม
แล้วก็เราก็ปูผ้าให้มันก็จะมาเช็ดตัวของมันเองครับตกตอนเย็น
อืม
4 โมงเย็นก็จะไปเล่นน้ำ 6 โมงเย็นก็กลับมานอนบ้าน
อืม
นาคผมสองตัวผมซื้อมาตัวละ8,000ตอนนั้นก็คือผมรักมากผมก็เลยตั้งชื่อให้มันว่านาคน้อยเล่นน้ำก็เอามาเป็นชื่อเฟซตัวเองแล้วก็จะไม่เปลี่ยนชื่อเลยครับ
โอ้โห อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว
เพราะรักจริงๆอันนี้ก็คือผมเลี้ยงมากับมืออย่างเงี้ยพี่แล้วผมไปต่างจังหวัดแค่เดือนเดียวแล้วแม่ก็โทรไปหาว่าเออโดนหมาแถวบ้านกัดตายทั้งคู่เลย
อ๋อ อืม
ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรถือว่า
เออ เข้าใจ
กรรมเขา
เออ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 เนี่ยที่ไปที่มาของ Facebook นะ <laughs> เออหลายคนถามว่าทำไมต้องนาคน้อยเล่นน้ำเนี่ยมันแปลกนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าไม่ค่อยมีใครตั้งแบบนี้ละเออเข้าใจเข้าใจนะครับ
เอามันชอบเล่นน้ำ
โอเคประมาณนี้นะฮะกับ เรื่องของคุณเต๋าสัปเหร่อ CF ครับขอบคุณมากคุณเต๋าเดี๋ยวไงถ้าเกิดว่านะศุกร์หน้าว่างเรียนเชิญเหมือนเดิมนะ
ได้ครับพี่เนต
ได้ครับ
ว่างว่างครับศุกร์หน้าว่างอยู่ไม่ได้ไปไหน
โอเค ได้เลยครับขอบคุณมากคุณเต๋าเดี๋ยวเจอกันศุกร์หน้าครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ